สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราอยากสอบถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเนี่ยมีวงดนตรีแล้วก็ศิลปินที่ชอบกันไหมคะ อ่าเพื่อนๆก็คงจะมีวงดนตรีแล้วก็ศิลปินที่ชอบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ ดิฉันก็มีวงดนตรีแล้วก็ศิลปินที่ชอบมากๆหนึ่งวงนะคะ อ่าอยากรู้กันไหมคะว่าวงอะไรงั้นไปชมกันเลยค่ะ
เกี่ยวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อน
เพลงที่เราอยากแนะนำของวง Three Man Down นะคะ เพลงที่หนึ่งก็คือเพลงข้างกันค่ะ เป็นเพลงรักที่ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นมากๆ ให้ความรู้สึกถึงการที่เราจะมีใครสักคนอยู่ข้างๆเสมอ เพลงที่สองนะคะ เพลงฝนตกไหม เป็นเพลงที่เจ็บปวดที่สุดของวงค่ะ จะพูดถึงความคิดถึงที่ยังคงอยู่แม้เราจะเลิกลากันไปแล้ว และเพลงที่สาม เพลงฝันถึงแฟนเก่า แม้จะเป็นเพลงคิดถึงคนรักเก่า แต่เมโลดี้และความรู้สึกในเพลงก็ทำให้อบอุ่นมากๆเลย เพลงที่สี่นะคะ เป็นเพลงถ้าเธอรักฉันจริง เพลงนี้เป็นเสียงสะท้อนของคนที่เริ่มหมดศรัทธาในความรักค่ะ และเพลงสุดท้ายนะคะ เพลงรัก เป็นเพลงล่าสุดที่วงได้ปล่อยออกมานะคะ ซึ่งฟังแล้วรู้สึก อยากมีความรักแล้วก็เพราะมากๆเลยนะคะ งั้นเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ต่อจากนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนที่เหมือนอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา กัน แค่อยากรู้ว่าตรงที่เธออยู่นั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันรอฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา ฝันถึงแฟนเก่า ในฝันมันช่างดี เหมือนไม่เคยเก่า และเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้เพราะด้วยเรื่องต่างๆมากมายในวันนั้นที่ทำให้เราได้ไกลไปกันต่อจนถึงวันนี้ ใจแค่สงสัยว่าถ้าวันนั้นฉันไม่ทำเธอเสียใจเราจะยังคบกันอยู่ไหมเธอยังจะรักฉันใช่ไหมและถ้ายังคบกันในวันนี้คงมีความสุขใช่ ไหนแต่มันก็คงสายไปเพราะในวันนี้ฉันทำได้ฝันถึงแฟนเก่า ถ้าเธอรักฉันจริง รีบโปรดทิ้งฉันไป รีบโปรดเธอหนีฉันไปให้ไกล อย่าปล่อยฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลยคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แต่ฉันไม่ควรได้รักเพราะว่าทุกทีที่ฉันมองหน้าเธอมันก็เบลอ ฉันยังคงมีเรื่องราวในใจฉันยังคงมี ฉันเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนถึงไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด That's the only one love song for you เพลงที่ฉันเขียนให้เธอจะไม่มีวันหมด